ดูเดือดค่ะ ยังไงเอ่ย
เรื่องนี้ love scene ค่อนข้างดูเดือดครับผมเอ่อไม่ได้แค่คู่ผมอย่างเดียวนะครับมีมีหลายคู่มากแล้วก็มีมีทั้งเรื่องเลยครับเอาเอาเป็นว่าเรื่องเรื่องนี้ที่ผมเล่นมาเรื่องนี้น่าจะน่าจะเยอะที่สุดละ
อะฮะ
น่าจะมากที่สุดแล้วใช่ครับ
อะฮะ มันจะดุเดือดขนาดไหน
มีถอดบน แล้วก็มีถอดถอดล่างแบบหลบๆ
อา เรียกว่าโชว์นิดโชว์หน่อย อย่างงี้เหรอคะ?
<laughs> ไม่หน่อยนะฮะต้องต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
ถอดเสื้อทั้งเรื่องเลยว่างั้น
ไม่ทั้งเรื่องไม่ขนาดนั้นเลยมันมัน
ถอดเสื้อเล่นเลย
มันมันก็มีแบบเวลาเข้าฉากเวลาอะไรเงี้ย
อะฮะ มันต้องฟิตหุ่นมันต้อง
เขินๆอะไรไหมมิกเวลาเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เขินครับเขินครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยผมต้องแบบถอดกับคนนี้ด้วยแล้วก็ถอดกับอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบหลายคนหน่อย
อาเรียกว่า
เป็นปีสายทอด ปีนี้คือแบบ ทอดเยอะมาก
<laughs> ใช้ยาใหม่
หลายเรื่อง
อ่าใส่นัว
ต้องฟิตหุ่นไหมคะ?
อ่ะครับพี่สาวเห็นบอก
ก็เราเราเราก็พยายามดูแลรูปร่างอยู่ตลอดอยู่แล้วเลย
อืมเห็นบอกว่าเปรี้ยวกับเปรี้ยวนี่รุนแรงมาก love scene
ค่อนข้างครับค่อนข้างครับเพราะว่า ตัวละครของเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างแบบ ลุกค่อนข้างลุกพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่
อะฮะ
อ่า
ไม่เขาไม่ได้รุนแรงแค่ผมอย่างเดียวเขาเขารุนแรงกับหลายๆคนเลย ใช่
จริงๆเล่น love scene กับใคร เขาเรียกว่าไงนะ มันจะนั่นกว่ากันดุเดือดกว่ากัน
ดูเดือดกว่ากัน
มันคนละ feel มันคนละ feel ครับกับเปรี้ยวก็จะดุเดือดแต่กับแต่กับปูเป้เนี่ยก็จะแบบว่านุ่มนวลนุ่มนวลแต่แต่ก็มีอะไรอ่า
อ่ะ เดี๋ยวนี้เราไปใส่ใส่ใส่ไม่ได้แล้วเนาะ
มันก็สลับกัน
อ่า
มันก็สลับกันครับผม
พอต้องโชว์เยอะๆเรารู้สึกไงบ้างคะ
เออปรับ
อะไรนะฮะ
เล่นเรื่องไหนตอนนี้ก็มิกก็ต้องมาใส่ใส่นี้เนาะ ใส่ถอด
ก็
ติ request มาเลยว่าขอถอดหน่อยนะ
ต้องทำการบ้านเยอะๆจริงเหรอครับ
ใช่ขอดูนิดนึงได้ไหม
<laughs> เออมันก็มีมันก็มีถอดอยู่หลายๆเรื่องนะครับผมแต่ว่าเราเราก็อย่างที่บอกครับเราก็ฟิตร่างกายรอฟิตร่างกายรอครับผม
อือฮึ แต่เห็นว่าเล่นเรื่องไหน คน คนก็จับจิ้นอยู่ตลอดเวลา กับเรื่องนี้ก็เปรี้ยวก็อีกหนึ่งคนเนาะ
ประกบใครโดนจิ้นหมดเลย
ก็ขอบคุณแฟนละครที่ที่เขาชอบเวลาเราเราอยู่กับใครแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยมันน่ารักดีนะเขาอยากเชียร์นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนละครครับ
คิดว่าเป็นเคมีสาธารณะไหมคะ
<chuckles>
ยินดีครับยินดีครับก็ถ้าถ้าเล่นกับ กับคนอื่นๆอีกก็ก็ช่วยตามไปเชียร์ด้วยนะครับ
<laughs> ด้วยความเราเราเป็นคนแบบว่า friendly แบบว่าเข้ากับใครก็ได้หมดเลยป่ะหรือว่า
ผมว่าผมว่านั่นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเวลาเราทำงานเวลาเราอยู่ใครแล้วเราชอบแบบเราชอบคุยชอบเล่นแล้วเราก็แบบสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เลยทำให้คนพอเห็นภาพให้เห็นภาพนั้นบ่อยๆก็เลยทำให้เขาแบบเฮ้ยเห็นว่ามันเออน่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผลดีกับละครไหมคะพอมันจิ้นกัน
ขอให้มันเป็นผลดีขอบคุณมากๆครับผมล่วงหน้า
เราโอเคใช่ไหมหมายถึงว่าแบบว่าแฟนๆก็ยังจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยการทำงานอะไรต่าง
<laughs> โอเคครับโอเคครับผมเราเราแบบเรา happy ดีครับ
กับ อะไรนะ ไม่นะ กับเปรี้ยวนี่เรา เราเห็นกระแสบ้างไหมเอ่ยว่าแบบ เออ เขา จับจิ้นจับอะไร
เห็นครับ ก็ก็เริ่มเริ่มมีคนเชียร์เยอะแฟนคลับก็เริ่มแบบว่า เริ่มสร้างบ้านคู่ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆแฟนๆแฟนละครแล้วก็แฟนคลับที่แบบคอยเชียร์นะครับผมก็เปรี้ยวเปรี้ยวก็น่ารักครับเปรี้ยวก็น่ารักดีครับผมผมเป็นคนชอบคนพูดเพราะไง
อะฮะ อือ อา
แล้วแบบเขาก็ชอบอ้อนอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม เพราะเราโสดด้วยหรือเปล่า ทำให้แบบ เฮ้ย เราเล่นกับใครเขาก็จะจับจิ้น อยากให้เป็นจริงทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังโสดอยู่ด้วยอะไร
อืม มันอึดอัดไหมล่ะ หรือว่าเราก็แบบปกติเลยสบายๆ
เราเราก็ปกติครับเราก็ปกติครับ
อืม
เราก็แบบเราเราเราก็ไม่ไม่ได้แบบมาซีเรียสอะไรก็คือเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วบางทีก็มันบางทีเราก็มีแบบอย่างอย่างกับเปรี้ยวเนี่ยผมก็มีมีแซวมีแหย่กันด้วยนะอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องข่าวเรื่องอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
จริงๆของเราก็โดนจิ้นจับให้คู่กับพี่สาด้วยแล้วมีแฟนคลับตีกันบ้างไหม
ยังครับยังครับยังไม่มีนะฮะเพราะว่ายังเราเราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแบบโอเคเราก็บอกว่าเราเป็นแบบเป็นเพื่อนกันคุยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ผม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 ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบโอถ้าเกิดโอเคถ้าเราถ้าเราจะจีบนะแล้วเราก็บอกตรงๆแล้วเป็นเป็นคนค่อนข้างตรงๆว่าเอ้ยผมจีบนะอะไรเงี้ยครับใช่
อา อา อีกเรื่องหนึ่งนะ เราขอ
แล้วมีใครมีแบบสนิทสนมแบบ
ใช่
ถึงขั้นแบบนั้นไหม
ตอนนี้ก็มีมีมองมองอยู่บ้างครับแต่ก็แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเพราะว่าเรายังสนุกกับการกับการโสดอยู่อะไรเงี้ยครับเรายังแบบไปเที่ยวเรายังเรายังทำงานเรายังสนุกอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยยังไม่ได้เริ่มครับ
ที่บอกว่ามองมองไว้บ้างนี่คือนางเอกร่วมช่องหรือเป็นคนอื่น หรือแค่แบบว่าเอ้ยอยาก
หรือพระเอกนอก
<laughs>
จะเปิดหัวใจ
วงการเลย
ก็ยังยังยังไม่ได้เจาะจงอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้เจาะจงครับผมก็ก็แค่แบบบอกเอ้ยเขาน่ารักดีนะกดไลค์บ้างอะไรเงี้ย
เรียกว่าเรายังห่วง ยังห่วงความโสดได้ไหมตอนนี้
ยังมันไม่ถึงกับหวงหรอกครับแต่ว่ามันยังสนุกยังสนุกดีกว่าครับคือเรายังแบบอยากไปเที่ยวอยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรเงี้ย
อา อีกเรื่องหนึ่งเห็นทำยูทูบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
เป็นไงบ้าง ทำไม นึกไงอยากเป็นยูทูบเบอร์อะครับ
ก็ขออนุญาตขายของนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ทำ YouTube นะครับผมช่องมากับมิกนะครับก็เป็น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 อีกช่องทางหนึ่งที่แบบจะได้เห็นผมว่าผมว่าได้เห็นหลายๆอย่างที่แบบคนอาจจะไม่เคยเห็นในในชีวิตของเราอะไรเงี้ยครับก็ลองดูครับลองลองทำดูผมว่ามันก็สนุกดีครับคือเราก็แบบเราก็ไม่ได้ไม่ได้เซตอะไรใหญ่โตก็มีแบบกล้องตัวเดียวแล้วเราก็แบบไปไหนเราก็ถ่ายไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบลองมาตัดดูอะไรเงี้ยฝากด้วยนะครับมากับมิกนะครับ
อะฮะ เรียกว่าเป็น
เป็นรายการสไตล์ไหน
สไตล์ไหน เออ ที่เราทำ
อืม
หรือตามติดชีวิตเรา
ก็เป็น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 ตัวเราครับก็คือผมผมก็ชอบไปเที่ยวชอบทานอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะมีแบบหลายๆอย่างหลายๆแนวแล้วก็อาจจะมีแบบมีเพื่อนๆมีพี่ๆนักแสดงหรืออะไรที่มาแบบเขาเขามาร่วมร่วมจอยกับเราด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อะไรงี้ อือฮึ อะฮะ
เปิดเปิดได้นานแค่ไหนละคนตาม
เพิ่งอี พี หนึ่ง ไหมครับ หรือว่า
อี พี หนึ่งครับเพิ่ง
เออเพิ่งปล่อย
อืม
ห้าวันมั้งครับอะไร
พี่ว่ามา
คนตามมาล้านหนึ่งแล้ว
<laughs> ยังยังครับยังฮะยังไม่ถึงเลย
อะฮะ
มีว่าเรามาช้าไปไหมอ่ะเพื่อนเขาก็แบบทำกัน
เออนำหน้ากันไป
มากันหมดแล้วนะ
ไปแบบเออ
หมดแล้ว
ใช่ครับเขาทำกันเยอะมากครับผมผมผมมองว่ามันก็มันก็เป็นอีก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 ช่องทางหนึ่งเราเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ไปไปคาดหวังหรือไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับผมเราทำไปเรื่อยๆครับ
ลองดู
ปล่อยไปสนุกสนุกของเราก็ถ้าผมว่าถ้าถ้าเราแบบถ้าเราสนุกไปกับมันเนี่ยไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราเราสนุกแล้วแหละเรามาได้ทำเรื่อยๆอะไร
มีปรึกษาใครไหม มีปรึกษาใครไหมแบบเวลาทำช่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีมีเพื่อนๆกันมีคุยกันบ้างว่าลองทำดูเขาก็ หลาย ๆ คนก็แนะนำดีครับเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าก็ลองทำดูเราแล้วเราก็แบบไม่ต้องคาดหวังเยอะถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติมันโอเคมันก็คือมันก็คือกำไรละแต่ถ้าสมมติว่าโอเคมันค่อยๆไปเรื่อยๆนะอะไรมันมันก็คือเราก็ทำแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อา ปล่อยมายอดวิวโอเคไหมครับ ยอดติดตาม ยอดวิวต่าง ๆ คอมเมนต์แฟน
ผมไม่รู้ว่ามันมันโอเคไหมครับตอนนี้มันตอนนี้
ๆ ฝากหน่อย ฝาก
สองสองหมื่น
เฮ้ยโอเค
อ๋อก็ถือโอเคนะ
คนดู
ห้าวันอะ
โอเคอยู่
แรกๆไง อี พีแรก
อา
อ่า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 ก็ฝากด้วยนะครับผมดูกัน
อา อะฮะ อะฮะ
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เต้นเลย
เยอะๆนะ โอ้ใช่ช่วงนี้เต้นน้อยครับ
เออทำไมอ่ะ ปกติตอนนั้นก็รัวๆเลยนะเต้นรัว
ละคร ละคร ผมว่าผมว่าละครปิดแล้วด้วยแหละครับละครปิดแล้วก็เลยเราไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ไปถ่ายละครไม่ได้ไม่ได้เต้นไม่ได้แบบชวนใครเต้นอะไรเงี้ยก็เลยเต้นน้อยลง
ไม่มีเพื่อน
ๆแต่ก่อนเต้นเดี่ยวก็มีนะ
คือ <laughs> อย่างนั้นผมรีบหาคอนเทนต์ก่อน <laughs>